ควันขาวลอยอิ่งเหนืออาคารเก่าแก่ในเช้าวันที่ สิบห้า มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ในเมืองบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์ใครจะคิดว่าเหตุการณ์ในวันนี้ จะกลายเป็นตำนานท้องถิ่นที่ถูกกล่าวขานกว่าศตวรรษ ณ เวลานั้นชาวเมืองกำลังดำเนินชีวิตตามปกติในเขตนอร์ทเอนด์ท่ามกลางเสียงขับเคลื่อนของอุตสาหกรรมน้ำตาล ในขณะที่พระอาทิตย์คล้อยต่ำถังเก็บน้ำเชื่อมขนาดมหึมา ซึ่งเป็นของบริษัท Purity Distilling Company ตั้งอยู่ริมถนนคอมเมอร์เชียลมีความสูงกว่า สิบห้า เมตรบรรจุน้ำเชื่อมกว่า แปดจุดเจ็ด ล้านลิตร มันเป็นถังเหล็กที่มีอายุหลายปีมีรอยเชื่อม และรอยซ่อมแซมตามประสาโรงงานเก่าไม่มีใครรู้มาก่อนเลยว่ารอยร้าว และความบกพร่องเล็กๆน้อยๆจะกลายเป็นมหันตภัย บ่ายวันนั้นเสียงดังคล้ายระเบิดสะเตือนใจเมืองถังน้ำเชื่อมแตกโพลน้ำเชื่อมเหนียวข้นพุ่งแรงออกมาทุกคนในบริเวณนั้นไม่ทันตั้งตัว น้ำเชื่อมสีเข้มไหลทะลักออกมาเป็นคลื่นยักษ์ย้ายสูงราว แปด ฟุต ด้วยความเร็วกว่า ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันกว่าทุกสิ่งที่ขวางหน้า ทั้งอาคารบ้านเรือนรถม้า และแม้แต่รถไฟที่กำลังผ่านไป เสียงกรีดร้องดังระงมในซอยน้ำเชื่อมหลั่งไหลเข้าท่วมถนน และบ้านเรือนอย่างไม่ปราณีผู้คนพยายามหนีสุดชีวิต เสียงแตกร้าวของไม้ผสมกับเสียงร้องไห้ของเด็กการช่วยเหลือ เป็นไปอย่างทุลักทุเล เพราะความเหนียวของน้ำเชื่อมทำให้การเคลื่อนที่เป็นไปอย่างเชื่องช้า ทุกๆย่างก้าวติดขัดราวกับจมอยู่ในโคลน ผู้ที่โชคร้ายติดอยู่ในกระแสน้ำเชื่อมไม่สามารถขยับตัวได้หลายคนจม และขาดอากาศหายใจ ขณะที่เจ้าหน้าที่รีบเข้าไปช่วยเหลือ โดยใช้เชือก และเครื่องมืออย่างไรก็ตามจำนวนผู้เสียชีวิตในครั้งนี้สูงถึง ยี่สิบเอ็ด คนบาดเจ็บอีกมากมาย ไม่เพียงแต่ผู้คนเท่านั้นสัตว์เลี้ยง และม้าในย่านนั้นต่างสิ้นชีพลงในน้ำเชื่อมเหนียวข้น เมื่อความสับสนคลายลงชาวเมือง และหน่วยงานรัฐบาลท้องถิ่น ระดมกำลังช่วยเหลือฟื้นฟูเมืองเป็นเวลาหลายเดือน ถนนและช่องว่างใต้ดินยังคงกลิ่นหวานฉุนติดตาอยู่นานปีแม้ แต่ริมชายทะเลยังเหนียวเหนอะไปด้วยน้ำเชื่อมอยู่ในความทรงจำของผู้พบเห็น หลังเหตุการณ์นี้การสอบสวนอย่างละเอียด เกิดขึ้นมีการวิพากษ์บริษัทเจ้าของถังในประเด็นมาตรฐานความปลอดภัย การออกแบบ และการดูแลรักษา เมื่อพบว่าถังเก็บมีการก่อสร้างที่ผิดพลาดใช้วัสดุไม่เหมาะสม และไม่ผ่านการทดสอบความทนทานต่อแรงดันอย่างเหมาะสม เรื่องราวกลายเป็นกรณีตัวอย่างระดับประเทศ ในการรณรงค์ด้านมาตรฐานอุตสาหกรรม กระตุ้นให้ทุกโรงงาน และบริษัทมีจิตสำนึกต่อความปลอดภัยของประชาชน น้ำเชื่อมท่วมบอสตันปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ไม่ได้เป็นเพียงภัยพิบัติจากอุตสาหกรรม แต่เป็นสัญลักษณ์ของบทเรียนที่ต้องจดจำ การละเลยมาตรฐานและคุณภาพอาจสร้างผลกระทบมหาศาลเกินกว่าชาวเมืองจะคาดคิดเหตุการณ์นี้ยังคงถูกเล่าขานในหมู่ชาวเมืองรุ่นใหม่ เพื่อเตือนใจว่าเรื่องเล็กๆในระบบอุตสาหกรรม สามารถนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่เปลี่ยนชีวิตคนทั้งเมืองได้